TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของชาว YouTube ทั้งไทยและเทศ หลังจากที่ได้ชมคลิปของคู่รักหนุ่มสาวชาวอเมริกันได้ชื่อว่าโทลิและเดวอนทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวว่า เขาทั้งคู่ได้ตัดสินใจขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มี เพื่อย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยกันนะคะ โทลิและเดวอนได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า เขาทั้งคู่นั้นเป็นคู่บ่าวสาวข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะแต่งงานกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และต้องการลองออกมาผจญภัยในโลกกว้าง จึงตัดสินใจลาออกจากงานอันมั่นคงที่ไมอามี่และขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มี เพื่อพากันย้ายไปอยู่อีกซีกหนึ่งของโลกอย่างประเทศไทย เพื่อไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่จังหวัดชุมพร และเขาทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตของพวกเขา มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ยากมาก ดูเหมือนการเสี่ยงดวงและน่ากลัวมาก แต่การเริ่มต้นของทั้งคู่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี และตอนนี้ทั้งคู่ก็มาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว และก่อนที่ทั้งคู่จะลงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นอาชีพใหม่ที่ชุมพร ทั้งคู่ก็ได้วางแผนว่าจะอยู่เที่ยวที่กรุงเทพก่อน และต่อจากนั้นก็จะพากันขึ้นไปเที่ยวต่อที่เชียงใหม่ และจึงค่อยย้อนกลับลงมาที่ชุมพร คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube Becoming the Benson ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา มีชาว YouTube เข้าไปรับชมกันแล้วมากกว่า หกพันหกร้อย วิว มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าไปร่วมกันคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่อย่างมากมาย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เป็นคลิปที่ดีและสวยงามมาก เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นพวกคุณสนุกกับเวลาของคุณในประเทศไทย ฉันเองก็จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เหมือนกัน ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากการดูคลิปของพวกคุณเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้คุณโชคดีกับชีวิตใหม่ในประเทศไทย ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเองก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศในแถบเอเชียเป็นครั้งแรก มีความสุขที่ได้เห็นพวกคุณสนุกและมีความสุขในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะ ทุกที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ฉันหวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในประเทศไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่าคุณจะต้องรักประเทศไทยแน่นอน ที่นี่มีผู้คนที่ดีที่สุด อาหารที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับคลิปของพวกคุณก็คือ ความสดใสของพวกคุณ ผมเคยไปเที่ยวที่นั่นครั้งแรกเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่แชร์นะ เราเป็นชาวไมอามี่และกำลังวางแผนที่จะไปประเทศไทยภายในปีหน้า เพื่อดูว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่น่าอยู่สำหรับเราหรือไม่ รอคลิปต่อๆไปของพวกคุณอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดี โทริและเดวอน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะ มันอาจจะดูเครียดสักหน่อยในช่วง สองสาม เดือนแรก แต่การอยู่ที่เมืองไทยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก สามีของฉันและฉันอยู่ที่หัวหิน เราอยู่ที่ประเทศไทยมา หก ปีแล้ว และก็ยังไม่ได้วางแผนที่จะกลับไปอเมริกาอีกเลย ขอให้พวกคุณโชคดีนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ประเทศไทย ที่นี่คุณจะได้ค้นพบความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์ของประเทศ ความสมบูรณ์แบบทำให้ชีวิตน่าเบื่อ บางครั้งเราก็ต้องออกไปสำรวจ และเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในชีวิต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับคุณและคุณนายเบนสัน ผมย้ายมาจากแคลิฟอร์เนียเมื่อปี สองพันสิบสอง ผมอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่กับแฟนสาวชาวไทยที่คบกันมาอย่างยาวนาน เราได้กลับไปที่แคลิฟอร์เนียบ้างเป็นครั้งคราว ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่สำหรับคนวัยเกษียณอย่างผม ผมคิดว่าคุณจะค้นพบว่าที่นี่มันน่าสนใจ สนุกสนาน และเป็นกันเองมาก ภาษาเป็นเรื่องยาก เพราะจนถึงตอนนี้ผมเองก็ยังมีปัญหากับมันอยู่ แต่คุณจะปรับตัวได้ ผมประหลาดใจมากที่ได้ยินว่าคนขับแท็กซี่ชาวไทยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ประสบการณ์ของผมบอกผมว่าคนไทยจำนวนมากพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง โดยเฉพาะตามสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียนและแหล่งธุรกิจ หรือสถานที่ที่มีลูกค้าต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมาก การมีคู่คนไทยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับผม ดังนั้นยิ่งคุณเริ่มทำงานได้เร็ว หรือหาเพื่อนคนไทยที่พูดสองภาษาได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะเข้ากับที่นี่ได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้น สุดท้ายที่นี่ก็ยังมีชุมชนของชาวต่างชาติจำนวนมากอยู่ทั่วประเทศไทย และนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ยังไงซะ ผมก็ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีจากซานดิเอโก คุณทำได้ดีมากสำหรับคลิปแรกของคุณ คุณกับผมมีอะไรที่มันเหมือนกันอยู่นะ เราทั้งสองออกจากประเทศบ้านเกิดของเรา เพื่อไปยังประเทศใหม่ที่อยู่อีกฝั่งของโลก ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือ ผมทำในทางกลับกันกับคุณ ผมมาจากประเทศไทยตอนอายุเท่าคุณ และผมก็ออกเดินทางคนเดียวด้วย ผมกลับไปที่ประเทศไทยทุกปี เพราะผมยังมีครอบครัวที่ต้องกลับไปเยี่ยมเยียนอยู่ รอชมคลิปต่อไปของคุณในเชียงใหม่อยู่นะ ผมมั่นใจว่าคุณจะต้องชอบทิวทัศน์ และอากาศที่เย็นกว่าของที่นั่น ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีและสนุกกับอาชีพของคุณที่ชุมพรนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทั้งคู่กล้าหาญมาก ขอให้โชคดีในการเดินทางของพวกคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่วัฒนธรรมใหม่ และคุณจะรักมัน ฉันแนะนำให้คุณเรียนภาษาไทย วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และพระพุทธศาสนา มันจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม ผัดไทยที่คุณกินนั้นอร่อยที่สุดแล้ว วัดที่คุณได้ไปเยี่ยมชมนั้นสร้างขึ้นโดยรัชกาลที่สาม และเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในสยาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชุมพรเป็นจังหวัดที่เงียบสงบ และหวังว่าคุณจะมีความสุขกับกลิ่นอายของความเป็นไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะ เชียงใหม่เป็นที่ที่น่าอัศจรรย์มาก อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะ เพราะว่าที่นี่ร้อนและอาหารก็เค็มมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ หวังว่าคุณจะสนุกกับการผจญภัยในประเทศไทยนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างในการทำความคุ้นเคยกับที่นี่ โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสาร แต่ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องทำมันได้ สู้ๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ทำให้ฉันอยากไปที่นั่นบ้างจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ส่วนตัวฉันเองยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และหวังว่าเราจะได้เจอกันที่นั่นในปีหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนไทยและผมรู้สึกโชคดีมากที่เกิดในประเทศนี้ ประเทศที่สวยงาม ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขในประเทศไทย ผมเขียนเป็นภาษาไทยเพื่อให้คุณได้เรียนภาษาไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอให้โชคดีและมีความสุขกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ